ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้า เป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉัน เลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้ บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไป เพราะปกติฉันพูดไม่เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใครและเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอหากว่ามีมากเกินไปคำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไปอยากให้รู้
ให้เราสื่อสารผ่านดวงตาทุกครั้งที่มองกันให้เธอรับและรู้ไว้ว่าฉันไม่เคยหายไปดาวบนฟ้าที่เลือนลางเพราะแสงของเมืองใหญ่แต่ว่ามันไม่เคยจะไปไหน
เพราะปกติฉันพูดไม่เก่งเธอก็คงจะรับและรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร ใครและเหตุผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งหรือกินใจอย่างใครเขาเพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอหากว่ามีมากเกินไปคำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไปเช่นเดียวกับคำว่ารักหากพูดบ่อยๆครั้งกลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อนถึงไม่ค่อยได้พูดไปแต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยาก the only one love song for you. เพลงที่ฉันเขียนให้เธอ จะไม่มีวันหมดความหมาย ฉันไม่อยู่อีกแล้ว หรือว่า 100 ปีพ้นไป รักของฉันจะอยู่ตลอดไป เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆ อาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำว่ารัก หากพูดบ่อยๆ ครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อน เธอไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รักเธอมากกว่าผู้ใด อยากให้รู้
สวัสดีค่ะ ผอ.ต้นเจ้า ขอบคุณนักๆ นะเจ้า ตี้ ผอ.ต้นหื้อความฮักกับลูกน้องทุกคนนะเจ้า หื้อความเท่าเทียมกั๋น เท่าเทียมกั๋นทุกท่านนะเจ้า สิ่งไหนตี้คุณครูทำบ่ถูกบ่ต้อง ก็ขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า และขอหื้อ ผอ.ต้นโชคดีนะเจ้า ในวาระวิถีขึ้นปีใหม่นี้ คุณครูขวัญก็ขอหื้อ ผอ.ต้น คิดสิ่งไหนก็คือสมหวังปรารถนานะเจ้า ขอหื้อคนฮักคนชอบนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า
ผอ.ต้นนะเจ้า ขอขอบคุณตี้ผ่านมา 1 ปี๋นะเจ้า ตี้มาเป๋น ผอ.หื้อโรงเรียนเล็กๆ แห่งนี้นะคะ ตี้ผ่านมานี่ก็เอาความเจริญ เอาความเจริญรุ่งเรืองมาหื้อโรงเรียนได้เยอะเลยนะคะ ต่อไปนี้ก็ขอหื้อ ผอ. ประสบความสำเร็จในหน้าที่ก๋านงานนะเจ้า แล้วก็ถ้ามีอะหยังอี้ก็หื้อเอิ้นหาได้ตลอดเวลาเลยเจ้า ก็จะยังรักและก็หวังดีเสมอเจ้า ขอหื้อ ผอ. โชคดีเจ้า
เจ้า ก็ ผอ.ต้นก็มาอยู่นี่ก็ปี๋แล้วเนาะ ก็ต๋อนแรกน้องปาล์มก็นึกว่า ผอ. จะอยู่ตวยกั๋น เมินกว่านี้ แต่ก็บ่เป๋นหยังเจ้า ก็ในเมื่อ ผอ. ต้นนั้นมันเป๋นความประสงค์ตี้ ผอ. ต้นจะอันอยากย้าย ก็คืออยากใก้บ้านนี่เนาะเจ้า ก็ขอหื้อ ผอ. ต้นก็ไปโรงเรียนใหม่ ที่ทำงานใหม่ ก็ขอหื้อทำงานแบบมีความสุขเจ้า แล้วก็อันเป๋นที่รักของทุกคนที่ทำงานใหม่กับ ผอ. นะเจ้า แล้วก็อันที่ทางนี้ก็มีหยังก็เอิ้นกอยกั๋นได้นะเจ้า เจ้า
สวัสดีเจ้า ผอ. ต้นเจ้า ครูปอยก็ว่าในระยะที่ผ่านมานะเจ้า ผอ. เป๋นคนตี้มุ่งมั่นในก๋านทำงาน แล้วก็เป๋นคนตี้ฮักลูกน้องนะเจ้า ช่วยเหลือลูกน้องทุกอย่างเลย เฮาก็เลยเป๋นเหมือนว่า ผอ. เป๋นที่ปรึกษาที่ดีที่สุด และเป๋นตั๋วอย่างของลูกน้อง อย่างใดก็ขอหื้อ ผอ. นี้ไปทำงานหรือว่าไปต่อในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ ก็ขอหื้อเจริญในหน้าที่ก๋านงาน มีสุขภาพแข็งแรง เจอแต่สิ่งดีๆ โชคดีนะเจ้า ขอบคุณค่ะ
สำหรับ ผอ. ต้นนะเจ้า ในระยะเวลา 1 ปี๋ตี้ผ่านมา ตี้ ผอ. ต้นได้มาทำงานที่สถานศึกษาเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งนี้นะเจ้า ก็ ผอ. ก็ทำหน้าที่ได้ดี ก็เป๋นกั๋นเอง และก็เป๋นที่รักของทุกคน และก็ลูกน้องมีปัญหาหยัง ผอ. ก็จ้วยแก้ไขได้หมด ครูวาดก็อยากจะขอหื้อ ผอ. ไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนสารภีตี้ใหม่ ก็ขอหื้อ ผอ. ประสบความสำเร็จในหน้าที่ก๋านงาน และก็เป๋นที่ฮักของเพื่อนร่วมงาน และก็ทุกๆ คนนะเจ้า ถ้ามีโอกาสก็ขอหื้อปิ๊กมาตี้โรงเรียนสถานศึกษาของเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งแหมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
สวัสดีเจ้า ตี้ได้ร่วมกั๋นมา 1 ปี๋นะเจ้า ผอ. ต้นเป๋นทั้งพี่ เป๋นทั้ง ผอ. ต้น และเป๋นทั้งติวเตอร์ ที่ให้ความรู้และให้คำแนะนำ ต้องเริ่มจากอะไรก่อน ลำดับต่อไปต้องทำยังไง ผอ. เป็นผู้นำที่ดีมากนะคะ และอย่าลืมมาเที่ยวบ้านโฮ่งด้วยเน่อ โชคดีนะคะ
เริ่ม สวัสดีค่ะ ผอ. ต้น ขอบคุณนะเจ้าที่มาอยู่ร่วมด้วยกันมา 1 ปี พวกเราก็รัก ผอ. ต้นมากๆ นะคะ ขอให้ ผอ. ต้นโชคดีนะ
เจ้า อัน ผอ. ต้นเจ้า อันตลอดระยะเวลา 1 ปี๋ตี้เฮาได้อยู่ตวยกั๋นมานี่นะเจ้า ก็ขอบคุณ ผอ. ต้นนักๆ เลยนะเจ้า เพราะว่า ผอ. ต้นดูแลคุณครูดีมากๆ เลยค่ะ ก็ถ้าจะใดก็ขอหื้อ ผอ. นะเจ้า ก้าวหน้าในหน้าที่ก๋านงาน แล้วก็ไปตี้ใหม่ก็ขอหื้อมีแต่คนฮักคนชอบเจ้า
โชคดีนะเจ้า ผอ.ต้น ยินดีตี้ได้ฮู้จักแล้วก็ได้ร่วมงานตวย คิดถึงเจ้า
เจ้า ผอ.ต้น ยินดีตี้ได้ฮู้จัก แล้วก็ยินดีตี้ได้ร่วมงาน อยู่ตวยกั๋นมาได้เป๋นปี๋เนาะ จะใดก็แม่ภาพก็ขอหื้อ ผอ.ต้นโชคดี สุขภาพแข็งแรง แล้วก็คิดถึงแม่ภาพตวยนะเจ้า
มีความสุขตลอดไปเจ้า
เจ้า